สวีทแนบชิดไม่แคร์สื่อมาชัดๆ ทั้งภาพและคลิป หวานใจเศรษฐี นายชนุชตรา รักใหม่รวยขนาดไหน เคนลี่ยังทำใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้ เคนลี่ธนภัทร เปิดใจปมหย่าภรรยาสาวที่อายุห่าง ยี่สิบสอง ปี น้องนายชนุชตรา เพราะปัญหาสะสม ยืนยันไม่มีมือที่สาม เพราะตัดสินใจแต่งงาน เพราะอยากอยู่กับคนคนนี้ตลอดชีวิต รับใจหายที่ต้องแยกออกจากบ้าน ระยะเวลาที่คบกันมา สาม ปี แต่งงานกันอีก สอง ปี แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ และช่องว่างทางอายุ พอเกิดปัญหาเป็นปัญหาสะสม เราก็พยายามพูดคุยและแก้ไข แต่ไม่ลงตัวก็เลยต้องถอยกันคนละก้าว ก่อนจะตัดสินใจแยกทางก็ได้ไปทานข้าวและพูดคุยกัน ให้กำลังใจตนเองอย่างไร ให้กำลังใจตัวเองด้วยการนึกถึงสิ่งดีๆ ที่มีด้วยกัน น้องเป็นคนน่ารักมาก และก็มีกำลังใจจากเพื่อนฝูงและพ่อแม่ของเขา ผมรักพ่อแม่ของเขามาก ท่านเป็นคนดีมาก รักผมเหมือนเป็นลูก ผมนั่งคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง ผมก็ขอบคุณที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาได้จดทะเบียนสมรสไหม ไม่ได้จดทะเบียน เคยไปที่สำนักงานเขตแล้ว พอผมบอกว่าถือสัญชาติอเมริกา เขาบอกให้ไปคุยกับสถานทูตก่อน แล้วพอเจอโควิด สิบเก้า ก็เลยยังไม่ได้ไป แต่ความตั้งใจคืออยากจดอยู่แล้ว เป็นห่วงไหมตอนอยู่บ้าน แม้จะนอนคนละห้อง แต่เราก็ได้อยู่ใกล้กัน มีอะไรก็ช่วยกันได้ ยังได้เห็นในสายตา แต่พอวันนี้ออกมาจากบ้านแล้วก็เป็นห่วง คิดอยู่ตลอดเวลา ร้องไห้คนเดียว มันก็ต้องมีอะเนาะ หลังจากเลิกรากับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่ เคนลี่ธนภัทร และโสดมานานนับปี ล่าสุดดูเหมือนหัวใจของนักแสดงสาว นายชนุชตราสุขสันต์จะกลายเป็นสีชมพูอีกครั้งแล้วจ้า เพราะมีคนรู้ใจคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เผยภาพหนุ่มรู้ใจคนใหม่ ให้เห็นแบบผ่านๆ แต่ก็ยังไม่เห็นแบบชัดเจนสักทีแต่ล่าสุดเจ้าตัวเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แบบให้เห็นหน้าชัดๆมาเต็มแบบชัดเจนทั้งภาพและคลิป ซึ่งนายชนุชตราก็เขียนแคปชั่นบรรยายภาพและคลิปแบบหวานๆไว้ว่า I love you mean that I will love you and stay by you even though the worst of time Baby Shark เอ็น ที โดยภาพและคลิปนี้เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อทั้งคู่ไปทานโอมากาเสะด้วยกัน มื้อนี้มีน้ำตาลเต็มโต๊ะ เพราะทั้งคู่ผลัดกันหอมแก้มไปมา แถมยังถ่ายภาพแบบใกล้ชิดสุดๆ เรียกว่าหวานจนคนโสดตายเรียบไปเลยจ้า